ขอบสนาม Gaming สถานีรีวิวเกมที่มันที่สุดในปัตตภี ขอบสนาม Gaming วันนี้จะขอมารีวิว Deus Ex Mankind Divided ที่จะปล่อยออกมาให้เล่นกันบน พี ซี Xbox One และ PlayStation โฟร์ เนื้อเรื่องในเกมนะฮะ จะเกิดขึ้นในปีคศ สองพันยี่สิบเก้า เหมือนคอนเหล็กยังไงอย่างนั้น มนุษยชาติได้ค้นพบเทคโนโลยีนาโนสุดไฮเทค ซึ่งมันก็คือการดัดแปลงร่างกายมนุษย์ด้วยอวัยวะจักรกลทำให้มนุษย์ที่ถูกดัดแปลงนั้นมีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปในปกติหลายๆด้าน โดยพวกเขาเหล่านี้จะอาศัยอยู่ปะปนกับประชากรปกติ และมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของโลกได้เกิดขึ้น เมื่อกลุ่มก่อการร้ายอิลูมินาติได้ทำการปล่อยคลื่นสัญญาณที่ทำให้คนทั่วโลกมีอวัยวะจักรกลเกิดคลุ้มคลั่งจนทั้งโลกโกลาหลและตกอยู่ในความหวาดกลัว และนั่นก็คือจุดแตกหักครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์ปกติและมนุษย์ครึ่งคนครึ่งจักรกลเราจะรับบทเป็นอดัมเจนเซ่นพ่อหนุ่มคนเหล็กซึ่งมาพร้อมกับอวัยวะจักรกลสุดอันตรายทั่วร่างจัดกันมาตั้งแต่หัวจรดเท้าบทบาทของเรา คือเอเจนต์ระดับหัวกะทิของตำรวจโลกซึ่งจะมีเอี่ยวกับองค์กรใต้ดินต่างๆซึ่งเป็นขั้วอำนาจสำคัญในการชี้นำทิศทางของมนุษยชาติ และสืบหาองค์กรลับที่ชักใยอยู่เบื้องหลังไม่ใช่ชักว่าวซึ่งมันก็คืออิลูมินาตินี่เองโดยรูปแบบการเล่นของเกมนี้เป็นแบบแอคชั่น อาร์ พี จี ผู้เล่นจะได้รับอิสระในการสำรวจพื้นที่เก็บไอเทมต่างๆในฉากซื้อขายของกับ เอ็น พี ซี รวมไปถึงรับ quest เสริมหลากหลายรสชาติซึ่งมาพูดถึงเรื่องภารกิจเนื้อเรื่องที่เป็นหนึ่งในจุดขายของเกมนี้คุณสามารถเลือกวางแผนได้อิสระว่าจะเล่นในรูปแบบไหนจะเดินดุ่มๆเข้าไปแจกกระสุนบุกทะลวงฆ่าแบบแรมโบ้หรือจะลอบเร้นไปแฮกระบบรักษาความปลอดภัยและบรรจงย่องไปเก็บศัตรูทีละตัวหรือจะเลือกที่จะเจรจากับตัวละครต่างๆเพื่อสร้างข้อต่อรองในการผ่านภารกิจแบบนักธุรกิจก็ทำได้เช่นกันและจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของเกมก็คือทุกการตัดสินใจของเราจะส่งผลกับเนื้อเรื่องที่จะดำเนินต่อไปและบทสรุปของเรื่องราวหรือตอนจบก็มีด้วยกันหลายแบบตามผลการตัดสินใจของเราว่ากันถึงกราฟิกเกมนี้ก็อลังการงานสร้างอย่างกับหนังท่านมุ้ยฉากบ้านเมืองดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงามพระรามแปดทั้งการออกแบบภายในและภายนอกรวมถึงสิ่งของต่างๆในเกมให้รายละเอียดออกมาสมจริงไม่ติ่งหนังการ์ดจอรุ่นต่ำที่สุดที่สามารถเล่นเกมนี้ได้ก็คือ หกหกศูนย์ แต่ถ้าจะเอาแบบจัดเต็มก็ต้อง เก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปเลยครับเพื่ออรรถรสการเล่นเกมแบบสูงสุดชนิด ultra กันไปเลยแปดกระโปกสำหรับเกมนี้ด้วยฉากที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามเนื้อเรื่องที่มีการเชื่อมโยงได้อย่างสนุกสนานอิสระในการทำภารกิจและหาข้อมูลต่างๆที่ถูกซ่อนไว้ส่วนคะแนนที่หักออกไปก็คือเรื่องของกำแพงภาษาเพราะตัวเกมเต็มไปด้วยการสนทนามากมายแทบจะตลอดทั้งเกมหากคุณโง่ภาษาอังกฤษไม่รู้ภาษาแล้วก็จะเล่นเกมนี้แบบโคตรงงกันเลยล่ะครับบวกด้วยเสียงประกอบที่ยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าที่ควรและภารกิจรองที่เยอะมากจนสร้างเป็นเกมได้อีกเกมเลยด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะสนุกมากๆที่จะได้โลดแล่นไปในโลกแห่งอนาคตสุดล้ำยุคของ Deus Ex ใครเล่นแล้วใครอยากจะลองใครดูแล้วรู้สึกอย่างไรพิมพ์คอมเมนต์ของท่านไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอ้อมาถึงช่วงแจกของโหดจาก ASUS และ nvidia ที่จัดการ์ดจอโตโหดมาให้ชาวขอบสนามหนึ่งอันนั่นก็คือ ASUS Turbo GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่ง หกศูนย์ หนึ่ง รางวัล กติกาง่ายแสนง่าย อันดับแรกให้ท่านกดติดตามช anel ขอบสนาม Official บน YouTube กดไลค์วิดีโอนี้และคอมเมนต์แฮชแท็กขอบสนาม Gaming อยากได้รีวิวเกมอะไรพิมพ์เกมนั้นเพื่อร่วมสนุกชิงรางวัลการ์ดจอรุ่นใหม่เท่แรง ง่ายๆ แค่นี้สุ่มตรวจจับให้คนที่ทำถูกต้องกติกาครบทุกอย่างนั่นคือกดไลค์คลิปกดสับตะไคร้และคอมเมนต์ว่าขอบสนาม Gaming แล้วตามด้วยชื่อเกมที่ท่านอยากให้รีวิว ใครทำถูกก็ลุ้นรับรางวัลได้เลยครับ ประกาศผลหน้าคลิปศุกร์หน้า มาลุ้นกันว่าการ์ดจอตัวนี้ใครจะได้ไป วันนี้ขอบสนาม Gaming รีวิวขอลาไปก่อน ลาพ่อมึงสิ ลา สวัสดีครับ สนับสนุนความมันสนั่นหูโดย nvidia ค่ายการ์ดจอชั้นนำล้ำอันดับหนึ่งของโลก โยกไปถึงจักรวาล